สวัสดีพี่น้องของไปวันสะวันใต้ทุกทุกแก่
ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วครับว่าไงนะครับ
สวัสดีเข้าสู่ ช่องอ้ายส้มไหมไทยมีแห้งมีแห้งเศร้า
ยิ้มรับบอกว่า
แฟนคลับ FC ช่องอ้ายส้มเอามื้อนี้วันที่
ยิ้มแล้วครับตอนนี้
23 วันศุกร์ที่23กุมภาพันธ์2567ถ้ามางาน ของดีบ้านผืออำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีเฮามี กิ่งกาชาดอำเภอบ้านผือ งาน ประจำปี ของดีบ้านผือและงานกาชาดอำเภอบ้านผือ
กลับบ้านไปเรียบร้อยนะครับสกูตเตอร์นะครับสกูตเตอร์ยังอยู่นะครับจักรยานนะครับจักรยานยังอยู่ ครับผม ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่สมทบล้างมาจากกาชาดนะครับเพื่อ ทุนสำหรับพ่อแม่พี่น้องในยามประสบภัยนะครับไม่ว่าภัยพิบัติน้ำท่วมก็ดีไฟไหม้ก็ดีนะครับ
สอง โอ้หลายของหลายเด้อพี่น้อง
ทางสภากาชาดไทย
ของดีบ้านผือทางนั้นกาชาด
กิ่งกาชาดอำเภอบ้านผือก็ช่วยเหลือพี่น้องมาโดยตลอดไม่ว่าถุงยังชีพหรือว่าเงินสมทบ ที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้โอกาส ที่จะทำบุญร่วมกับ สภากาชาดไทยกิ่งกาชาดถือก็มาถึงอีกครั้งนะครับผม ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ทำธุระทำก็ในราคาไม่ว่าจะเป็น
นี่ครับหัวหน้าครับ เราเพียง
ประชาชนเป็น อะไรก็ดีนะครับเป็นธุระแล้วนะครับ
ให้บ้านเดียวกันครับ
ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามที่ว่า
เอาอ่อนมาอยู่อ่อน กลางไงบ่ครับ
ขากาชาดของเรายังรอ้ท่านอยู่บัตรราคา20
โอ
บาท
เอาคือว่าจังทานจังน้อยก็ได้เมื่อบ้านเฮาดอก
ตอนนี้เด็กอยู่นะครับผมเพื่อนก็รออยู่จักรยาน 30
ชาวท้องถิ่นทุกท่านนะคะ
อันนี้
แล้วก็อบตใกล้เคียง
เทศบาลกลางใหญ่ อันนี้
เสียงที่ได้ยินณขณะนี้นะคะเป็นเสียงจากองค์การบริหารเสียง
อบต. ผมเอง อบต. หนองหัวคู
ตำบลหนองหัวคูนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้มาจัดซุ้มนะคะ
นั่นเห็นบ่ พูดนะ โอ้งามหลาย
งานของดีอำเภอบ้านผือนะคะซึ่ง
เป็นจังได
อบตหนองหัวคูของเรานะคะ
อันนี้
ก็จะมี
อบต.
จำหน่ายไอติมนะคะ
หนองแวง
แล้วก็ขนมข้าวแตนนะคะ แล้วก็ขนมไทยนะคะ หลากหลายมากมายนะคะรวมถึงกระเป๋าแฟชั่นนะคะ
โอ้หลายหมด 14อบท.แห่งอำเภอบ้านผือ
ก็ขอเชิญชวน
มีซุ่มทุกหม่องครับ อันนี้เวทีใหญ่
ทุกท่านนะคะที่ได้เดินชมนะคะ
มือแรกนี่พบกับ
ก็สามารถแวะชมนะคะศูนย์
ปรีชัยณรงค์ มีโป่งล่างสวรรค์ตั้งแต่เว้นไปเรื่อยๆครับมือแรกเนอะวันที่23บ้านอบต.ข้าวสาร
ซุ้มของอบตหนอง
โอ้หลายอบต.ครับทั้งคุณ เวทีแสงสีเสียง โอ้โน่นท่องคืออลังการนะ เบิ่งอบตผม โหดงดงาม เอากับแม่นตัวครับหมอนี่นี่ครับเบิ่งเนี่ยเบิ่งหมวกนะครับนี่มาจากสพช.จังหวัดอุดรธานีบ่ได้นี่
จากอัน
การแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ใช่นะ
โรงเรียนบ้านเชียงเพลงบุได้นี่
โอ้ย
เกาะสาสุขบุได้นี่
เอาอีหยังเนาะบาดนี่
แต่น้ำแตงโมค่ะ
โอ้อันนี้ผู้เมีครับเรามาขาย
แตงโมแตงโม
แตงโมอะไรก็เป็นจังซี่จ้า
น้ำแตงโม
โอ้น้ำแตงโม
ปลอดสาร
เอาเฮ็ดจังไดน้องบ่ฮับบ่ต้อนนะ
สิฮับสิตอน
ฮับได้ไหมล่ะโอ้ย เห็นได้ไพ่กระเป๋าอยู่กับบ่ฮับบ่ต้อน อันนี้แม่นหยังนี่น้อง น้องละ อันแนะนำเนี่ยช่อง YouTube ไว้สมไหมไทยมีแห้งมีแห้งเศร้ามีแห้งมีแห้งเศร้าเด้ออย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปเบิ่งเด้อพวกตัวที่อยู่ในหันละ คนติดตามอยู่ 2,770 กว่าคน
ปาดเยอะมาก
ช่อง YouTube เด้อ ฝากติดตามเด้อ เข้าไปกระทืบไล่เหยียบซ้ำเนี่ย
โอเครับทราบรับทราบ
โอเค โอ้งามเลยสุ่มห้องแม่ อันนี้สร้างไงครับ สร้างเงี้ย นั่นเห็นบ่ อันนี้ขายบ่ครับนี่คือจังไดครับขายบ่ น้องดิมขายบ่ครับนี่ครับมาแนะนำสินค้านะครับ เป้าแล้วจักบาทครับมาขายแนะนำนะครับ หมอนุกครับ หมอนุกว่าขายไปแล้วจักบาทครับ
ใบละ100ค่ะ
มันละ100บ่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ขายกระเป๋าเราได้คนซื้อน้ำบ่
ได้คนซื้อน้ำ
โอ้ยนี่ล่ะสุดยอด โอ้พี่น้องเอ้ย เจอูแห่งน้องคู่
ห้ามตีห้ามขาซักผ้าให้พ่อ
นั่นเห็นมัวเห็นจังไดครับ
นี่ค่ะกระเป๋าหนังจระเข้
โอ้หนังอีแข
หนังอีแข
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็ของผู้ชายค่ะ
ของผู้ชาย
เป็นงานหนังแท้
โอ้สุดยอดเลยแบรนด์เนมหนังแท้ครับนี่ครับมาเด้อสุ่มน้องคู่เด้อ
ค่ะ ซื้อกระเป๋าแถมคนขายค่ะ
สุดยอด
ซื้อกระเป๋าแถมคนขาย
เป็นตะจุกตะแค้นพ่อน้ำมา กินให้กินผู้เดียว
เอาอันนี้ของมาซื้อให้กิน
นี่มี บักพริกบักเขือ บักนาวไข่ กล้วยเขา แป๊กแตงแตงกวา เอ้า คุณลองเพียงบ่นี่
เดินหนีไปจากฉัน
ฟัก
เสียว่าสงสาร
นะคะราคาเราก็มีทั้งราคา5 บาท10 บาท15 บาทนะคะ
โอ้ไอติมห่อขายดี เบิ่งเอารถคนขาย
ทางเรานะคะก็บริการจัดส่งถึงที่นะคะ ท่านสามารถ
5 บาท 10 บาท 15 บาท
จำนวนมาได้ เดี๋ยวเราจะได้
20 บาท 30 บาท
ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็เกล็ด น้ำส้มเกล็ดหิมะของเรานะคะ เราก็มีบริการเหมือนกันนะคะ ราคาแก้วละ 5 บาทนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ แวะชมนะคะ ชมบูธของเรานะคะบูธอบตหนองหัวคูนะคะ เราก็จัดบูธไว้ให้กับ ทุกท่านนะคะที่แวะชมนะคะ ก็จะมีสินค้าขายด้วยนะคะ สินค้ามีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอติม แล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะขนมข้าวแต่นนะคะ แล้วก็ขนมพื้นบ้านของเรานะคะ ก็รวมไปถึงกระเป๋าแฟชั่นนะคะ อันนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ ที่เดินชมงานนี้นะคะ สามารถแวะชม ซุ้มของอบตหนองหัวคูของเราได้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะส่ง ไอติมสีถ้วยนะคะ กับอบตหนองแวงก็ขอขอบคุณนะคะ
พากันซื้อหมวกไหมบ่น้องละ พากันซื้อหมวกไหมบ่
จัดส่งพนักงาน
เพิ่นขายบ่ ลงไปจักบาทแล้วเพิ่นขาย
ซุ้มอบตหนองหัวคูนะคะ ก็มีไอติมนะคะ ไอติมขายนะคะ เริ่มตั้งแต่ราคา 5 บาท 10 บาท 15 บาท และ 20 บาทค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงนะคะ อากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ ทางซุ้มของอบตหนองหัวคูของเรานะคะ ก็จะมีไอติมขายนะคะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งถึงที่นะคะไม่ว่า
เวที วิถี
ท่านจะอยู่ซุ้ม
คนวิถีควาย
สามารถ
งานประเพณีของดีบ้านผือมีประกวดควายงามพร้อม
พนักงานส่งให้นะคะ
เปิดควายงาม
เพื่อที่จะได้
มัน
กระหายความร้อน
80 ถึง 100 ตัวคนนี้
กินไอติมของอบตหนองหัวคูแล้วก็จะเย็นสดชื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการอุดหนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะอบตหนอง
ปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 14 แห่งนะคะ วันนี้ได้มาประจำที่ บูธมัจฉากาชาตินะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราร่วมด้วยช่วยกัน
เอามีจักใบ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ส่วนราชการทั่วทั้งอำเภอบ้านผือค่ะ การมัจฉากาชาติหมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน ตลอดวันตลอดคืน
ที่บ้านก็เคยได้
ของรางวัลตลอดวันตลอดคืนวันนี้เรา จะไม่ได้รางวัลใหญ่เราจะไม่กลับ
กี่ใบจ้า
สองครับ
สองใบ ทางนี้เลยนะคะ ได้บัตรแล้วมาทางนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอมาเถอะนะ จะไปแม่มาเร็ว ช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย เชื่อ
ขอโทษนะครับค่ากล่อง
เดี๋ยวถือให้ค่ะ
ค่ากล่องนะ เอาได้ยาดมมา สองครับ
วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ
ได้แล้วบ่ มันสิไปอยู่ไสนอ
แต่ลดลงตกแล้วเหมาะแก่การ ตักรางวัลเป็นอย่างยิ่ง รางวัลใหญ่ของเราจะอยู่มุมไหน
จับไปผมจักสองอันนะครับจับไปผมเลยครับสองอันครับ
สีอะไรไม่มีใครรู้
จับเลย โอ้ยผมจับเองบ่
เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้นะคะเพราะเราได้คละสีกันหมดแล้วขนาดเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รางวัลใหญ่เลยตักไปเรื่อยๆแต่รู้ว่าอยู่ในบ่อนั้นแล้วเรียบร้อย
ไม่ต้องเปิดตลาด
เจ้าหน้าที่บางคนก็ตัก 2-3 รอบแล้วนะคะ
จักรยาน
จุดจำหน่ายบัตรตอนนี้ คึกคัก
บ่ขอ มามาบ่ทั้งนั้น
โอมาชนะ
มามาบ่
แม่มาเร็วอย่าช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่ ขยับ
เฮ้ย อิหยังละเกลือ ผมบ่เนี่ย โอ้ยเมียใส่ล้างตะถ้วยได้ <laughs> เมียใส่ล้างตะถ้วย เลยได้อันนี้ โอ้ย เมียหยังล่ะฮะน่ะ ไปไหนจ๊ะ ยังพากันได้เกลือวะ ไปใช้มาใช้ ไปใช้มาใช้จับยังก็ได้ตั้งแต่ท่านไล่ยังเป็นอย่างวาสนา วาสนาพอดี เหรอ ไปห้องไปก่อน ห้องถ่ายวิดีโอดิห้องถ่ายคลิปดิ ดีครับหัวหน้าครับ โอ้เจ้ามีเห็ดพร้อมทั้งกัน อันนี้ตำบลเครือน้ำ ตัวนี้หัวหน้าสวัสดีครับผม สวัสดีครับโอ้ยว่ามันผู้ใด
เป็นตายได้ยังเนี่ย
อันเมียใส่ลังตะถวย เลยได้สั้นไหล
หมอสมค่ะ
<laughs> ย่าง ฮะ ไปเบิ่งตะของเล่นพี่ไป ย่างไปนี่ โอ้ยฮ้อนแท้วะ เห็นจังซี่นี่ขึ้นไปนี่ สูงเลยดิ เอามีเครื่องเล่นเครื่องหยังครับของดีบ้านผือเด้อพี่น้อง 23-25 กุมภา 2564เด้อพี่น้องโอ้2567โอ้ย64พะนะ มีเวทีใหญ่มือแรกนี่ มีตีเชนรงค์บ่ ตีเชนรงค์ อันนี้นี่โอ้องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองโอ้มีเวทีพร้อมพระเจ้าเฮ็ดอลังการดีเว้ย พระเจ้าเฮ็ดหม่องถ่ายรูปพร้อมตัวนี้ กินฟินเที่ยว อบต.โนนทอง โอ้เฮ็ดงามเลย อบต.บ้านค้อ ไปเฮาย่างลองไว้สิทาง พระเจ้ามี โยยหมู จำปาม่งบ่ นคร ไหโศก น้ำเพิง จากคำด้วงสวัสดีครับพ่อครับ ครับ อันนี้บ้านผือ เทศบาลคำบงเพิ่นก็อยู่ใน ตำบลเมืองพาน คำบง เวทีใหญ่ มาแล้วครับ มาหนึ่งตัวแล้วเว้ย แต่ว่าอากาศร้อนหลาย เห็นว่าได้เทน้ำหดครับ โอ้มื้อนี้อากาศร้อนหลาย งานของดีบ้านผือครับ เพิ่นมีประกวดควายงามพร้อม มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวเอาน้ำพรมไว้เดี๋ยวนี้ <laughs> จังได๋บุนี่เดี๋ยวเอาน้ำพรมไว้หาห่มอยู่ยังสิ แต่คนก็ยังสิบ่นั่นอยู่นี่ โอ้ร้อนหลายมื้อนี้เฮา ซื้อมาหยังผมก็บ่กล้าย่างผมก็ร้อนคือกัน170ครับ มีหยังบุ ฟาร์มหยังบุนี่ครับ โอ้งามอยู่ครับควายตัวนี้170ลูกยังก็ แม่อุบล ลูกเพชร แม่อุบล สาวอุทัย เพิ่นเบิ่งตลอดเด้นี่
นะคะเริ่มตั้งแต่ 5 บาท 10 บาท 15 บาท และ 20 บาทนะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะ ผู้ที่เดินร่วมงานในวันนี้นะคะ สามารถเข้าชมนะคะบูธของเราได้ เรามีสินค้าหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมเทียนนะคะ แล้วก็ข้าวไรเบอรี่นะคะแล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์นะคะยานวดนะคะ ท่านสามารถ เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ แล้ว จากนี้นะคะอากาศกำลังร้อนๆนะคะ เราก็มีบริการจำหน่ายนะคะ ไอติมนะคะ แก้วมีตั้งแต่ราคา 5 บาท 10 บาท 15 บาท และ 20 บาทค่ะ ช่วยดับกระหายร้อนนะคะ กินแล้วจะเย็นๆชื่นใจนะคะ ท่านสามารถสั่งออเดอร์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดส่งถึงที่นะคะ แล้วก็จะมีเกล็ดน้ำส้มเกล็ดหิมะด้วยนะคะ แก้วละ 5 บาทค่ะ บริการจัดส่งถึงที่เช่นกันค่ะ ทางนี้นะคะทางอบต.หนองหัวคูนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่มาอุดหนุนนะคะ เพราะว่าไอติมของเราก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ ซึ่ง บ้านสคุนะคะเราก็ได้ ผลิตนะคะทำ ไอติมขายนะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมข้าวแต่นนะคะก็มีเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นสินค้าของตำบลเราเลยนะคะ ก็อยากให้ท่านนะคะมาเลือก
แบ่งน้ำใจ ก่อนสิไป
พาย่างมาเบิ่งตลาด <coughs> สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ กล่องละ 100 เอา ไปก่อน ครับ หลายนะ กินหลายน้ำ เสาวลักษณ์ กินหลาย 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 โตเบลอเลย 40 บาท อันนี้ กี ไข่ ไข่ 40 บาท 40 บาท กุ้ง ลูกชิ้นหลาย ชิ้นละ 150 บาท ลูกชิ้นยักษ์ ข้างนอกอีก โอ้ สุดใส่ลูกหูลูกตา โอ้ อาหารการกินเพียบ ควายตื่นกลอง ควายตื่นกลอง เจ้ามาโชว์ ควายนำมาร่วมขบวน